สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
นี่คือเรื่องราวของกิจกรรมสาธารณประโยชน์ที่ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทย รายการคนละไม้คนละมือ พร้อมทั้งผู้ชมทางบ้านได้ร่วมแรงร่วมใจในกิจกรรมอาสา เพื่อบำเพ็ญประโยชน์คืนกลับสู่สังคม หลังจากที่ได้เคยทำติดต่อกันมาแล้ว2 ครั้ง คนละไม้คนละมือโครงการ1อาสาสร้างฝายปลูกป่า ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจันจังหวัดราชบุรี นับเป็นโครงการแรกที่เราจัดขึ้น โดยรับอาสาสมัครจากทางบ้านจำนวน 30 คน ร่วมกันเดินทางไปปลูกป่า และสร้างฝายชะลอน้ำ เมื่อวันที่ 27 และ 28 กันยายน 2551 ที่ผ่านมา คนละไม้คนละมือโครงการ 2 ร่วมบุญสร้างกุฏิเพื่อสงฆ์อาพาธณวัดป่าเมืองภูจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 10-14 ธันวาคม 2551 โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้ชมและประชาชนทั่วประเทศที่ได้ทราบข่าวการจัดกิจกรรมอาสาในครั้งนี้ และสำหรับครั้งนี้คนละไม้คนละมือโครงการ 3 อาสาปลูกป่าชายเลนณบ้านท้องตมใหญ่ อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ในวันที่ 12-14 มิถุนายน 2552 ทางรายการได้รับสมัครผู้ชมทีวีไทยที่มีใจอาสาจำนวนทั้งสิ้น 50 คน เดินทางไปปลูกป่าโกงกางและป่าแสมเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลน อันเป็นแหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน เพื่อคงความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทยสืบไป
สวัสดีค่ะ คนละไม้คนละมือในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะไปกันที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ เป็นการทำค่ายนะคะ โครงการคนละไม้คนละมือโครงการ 3 ค่ะ และที่นี่คือสถานีรถไฟธนบุรี หรือว่าสถานีรถไฟบางกอกน้อยค่ะ เป็นที่นัดรวมพลของสมาชิกค่ายในครั้งนี้นะคะ การเดินทางในครั้งนี้เราจะเดินทางโดยรถไฟใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามค่ะว่าการเดินทางตลอด 10 ชั่วโมงนี้เนี่ยจะสนุกสนานสักแค่ไหน จะเหน็ดเหนื่อยเพียงไร หรือว่าจะมีใครแอบหลับกันบ้างค่ะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพราะเราคือคนไทยด้วยกัน สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์ เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
สร้างรอยยิ้มสร้างความสัมพันธ์ เรามาช่วยกัน คนละไม้คนละมือ
เมื่อขบวนรถไฟเริ่มออกจากชานชาลากิจกรรมแรกที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดสำหรับการออกค่ายอาสาของกลุ่มคนที่ไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อน นั่นคือการแนะนำตัวเล่นเกมเพื่อสร้างความคุ้นเคย กิจกรรมละลายพฤติกรรมนี้ทางรายการของเราได้อาสาสมัครที่เรียกว่าเป็นแฟนประจำกลุ่มหนึ่ง อาสาเข้ามารับผิดชอบดำเนินการให้ ซึ่งก็ทำให้เวลากว่า 10 ชั่วโมง ตลอดการเดินทางเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและความสนุกสนาน
โปรแกรมวันพรุ่งนี้เราจะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องศึกษา ชายทะเล ระบบนิเวศ ชายหาด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม เกี่ยวกับ Walk Rally ในช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่น เราจะไปหนักจริงๆก็คือวันที่ 14 ก็คือปลูกป่าชายเลน ซึ่งเราจะปลูกตั้งแต่เช้าแล้วก็เลยไปถึงบ่าย เลยกันนะครับ ก็จะลุยปลูกกันเยอะนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ผลงานได้ผลลัพธ์สำหรับการมาปลูกป่าชายเลนครั้งนี้ให้ได้ดีที่สุดนะครับ
รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ เพราะถือว่าเป็นโครงการของหน่วยงานกลาง ที่เปิดโอกาสให้คนจากหลากหลายจังหวัดนะคะ เพราะว่าในส่วนของคนที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเปิดโอกาสทั้งในส่วนของผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีทั้งข้าราชการด้วย แล้วก็นักศึกษาหลายคนหลายวัยอะค่ะมาทำกิจกรรมร่วมกัน ฉะนั้นแล้วคิดว่าการเปิดโอกาสให้มาทำกิจกรรมเรื่องของการปลูกป่าชายเลน นอกจากจะส่งเสริมเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแลกเปลี่ยน เป็นการสร้างเครือข่ายเชิงอนุรักษ์ด้วยค่ะ
รู้สึกดีมากครับรู้สึกภูมิใจที่ได้มา ช่วยสังคมสักครั้งหนึ่ง
ก็รู้สึกดีที่จะได้ไปช่วย ธรรมชาติให้ฟื้นกลับคืนมาครับ แล้วก็ได้ร่วมสนุกกับ เพื่อนๆด้วย
รู้จักแต่ป่า ป่าแสมโกงกางยังไม่เคยสัมผัส
ยังไม่เคยมาเลยไม่รู้จักเลย
ยังไม่เคยลามาเลยใช่
เดี๋ยวครั้งนี้เราจะพาไปปลูกป่าชายเลนกันนะ
โอเค
ครับ
10 ชั่วโมงแห่งการเดินทางนะคะ ตอนนี้ทุกๆคนก็ลงมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่สถานีรถไฟสวีนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อรถที่ชาวบ้าน แล้วก็โฮมสเตย์ที่เราจะไปพักด้วยเนี่ยนะคะ จะจัดออกมาเพื่อที่จะรับพวกเราเข้าไปที่พักกันค่ะ
สภาพทำเลตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าท้องตมใหญ่เนี่ยเป็นอ่าวโค้งรูปเกิกม้า แล้วก็เป็นทะเลที่ปิดนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มีมากนะครับ การที่ว่าเราสามารถที่จะจัดการอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เรื่องความอุดมสมบูรณ์ของเรายังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่มากนะครับผมกุ้งหอยปูปลาเรายังสมบูรณ์นะครับ ยังเป็นที่ทำหากินของเราได้ต่อไปอีกนานนะครับ แม้แต่คนที่มาจากแหล่งอื่นๆ ก็ยังมาหากินที่นี่นะครับ แต่ว่าที่เราได้เริ่มมองเห็นความสำคัญ แล้วก็คิดว่าเราปล่อยอย่างนี้ให้เป็นไปตามยถากรรมเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับ เราต้องดูแลแล้วก็ต้องควบคุมว่าทำยังไงให้มันอยู่กับเรา ให้นานมากกว่ารุ่นเราที่เราได้เห็นได้พบตรงนี้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมาพร้อมกับว่าการเพิ่มขึ้นของ จำนวนประชากรนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้นของท้องตมใหญ่เนี่ย ถือว่าไม่มากเลยคงที่ แต่ว่าคนที่ทำมาหากินเนี่ย จะมาใช้ทรัพยากรของอ่าวท้องตมเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากคนต่างถิ่นนะครับ คนจากหมู่อื่น เรือประมงจากหมู่บ้านอื่น จากอำเภออื่น จากตำบลอื่น หรือจังหวัดอื่นเนี่ยเข้ามาทำประมงในนี้นะครับ แล้วก็เป็นการทำประมงแบบว่าฉาบฉวย เหมือนถ้าเป็นทางเหนือป่าไม้ก็เป็นการทำไร่เลื่อนลอย เขาจะไม่ได้คิดเหมือนเรา เราคิดว่าวันนี้ เราทำเพื่อให้เรามีกิน ให้เรามีรายได้ พรุ่งนี้เราก็ต้องยังใช้ตรงนี้อยู่ใช่ครับ แต่คนที่เข้ามาขอให้วันนี้เขาได้ปลากลับไป ได้สิ่งที่เขาต้องการกลับไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาไม่ได้สนใจเหมือนเรา ครับ ตรงนั้นคือสำคัญที่ว่าทำให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อย่างรวดเร็ว จนเรารู้สึก ตกใจนะครับ จริง ๆ แล้วถ้าเทียบความอุดมสมบูรณ์ที่พี่ๆเขาเล่าว่า มันลดลงจนน่าใจหาย แต่ถ้ายังเทียบกับชุมชนอื่นๆริมชุมชนริมชายฝั่งอื่นๆเนี่ยถือว่าเรายังอุดมสมบูรณ์กว่ามากนะครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลของบ้านท้องตมใหญ่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วป่าชายเลนมันมาเกี่ยวอะไรพี่
ป่าชายเลนครับเป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงเรื่องทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ป่าชายเลนเหมือนเป็นบ้าน เป็นที่อยู่อาศัย เป็น โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนประถม จนถึงบางครั้ง หลายๆชีวิตหลายๆร้อยชีวิตหลายๆพันชีวิต เกิดที่นั่นตายที่นั่นนะครับ ที่สำคัญเนี่ยป่าชายเลนเนี่ย สัตว์น้ำทุกอย่างแทบทุกอย่างนะครับไม่เชิงทุกอย่างแทบทุกอย่างเนี่ยจะมาเริ่มต้นชีวิตที่ป่าชายเลนตั้งแต่ระบบนิเวศในการวางไข่ต่างๆเขาจะมาเริ่มที่ป่าชายเลนถ้าเป็นส่วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เรามองว่าป่าชายเลนเกี่ยวอะไรกับทรัพยากรทางทะเลเกี่ยวอะไรกับกุ้งหอยปูปลาเหมือนว่า บ้านเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคนอยู่หลายๆคนนะครับแต่ว่าบ้านเราถูกทำลายบ้านเราเสาหักเรือนพังไปเรื่อยๆ เราก็ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่นอนไม่มีที่กิน ป่าชายเลนเหมือนเช่นนั้นนะครับเหมือนบ้านของกุ้งหอยปูปลาเหมือนบ้านของสัตว์ทะเล อื่นๆนะครับ
ในค่ำคืนนี้ก่อนเข้านอนอาสาสมัครทุกคนได้รับรู้เรื่องราวของบ้านท้องตมใหญ่จากตัวแทนชาวบ้านในชุมชน ปัญหาและผลกระทบต่างๆที่ส่งผลต่อธรรมชาติแวดล้อมอันได้แก่ทะเลและป่าชายเลนซึ่งเป็นสาเหตุให้ทุกคนในชุมชนรวมถึงพวกเราเหล่าอาสาได้มีโอกาสร่วมกันดูแลรักษาและฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนบ้านท้องตมใหญ่ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม กิจกรรมแรกในเช้าวันแรกณบ้านท้องตมใหญ่อาสาสมัครจะได้ลงไปสำรวจความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลบริเวณแนวปะการังน้ำตื้นที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นแนวปะการังเกิดใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ3 ปีก่อน
บนนั้นเนี่ยจะมีพวกปลาฝูงเล็กๆนะครับอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆเป็นพวกหอยเล็กๆอะไรเงี้ยเยอะแยะมากเลยนะครับประมาณ 20-30 ชนิดให้เราดูนะครับแล้วก็มีหอยมือเสือนะครับตรงช่วงท้ายเกาะที่ว่าก่อนเราจะขึ้นเนี่ยจะมีหอยมือเสือค่อนข้างเยอะตรงนั้นเนี่ยก็คือ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชี้ดูว่ามีหอยมือเสือมีหลายสีนะครับมีทั้งสีเขียวสีฟ้าสีน้ำตาลสีม่วงนะครับและแต่สภาพแสงแล้วก็สภาพน้ำนะครับตั้งแต่หน้าผาหินถึงพื้นทรายเนี่ยความลึกประมาณ 3-4 เมตรใครที่มีความสามารถก็ถ้าดำลงไปที่พื้นทรายได้เนี่ยตรงช่วงรอยต่อก็จะเห็นพวกปลาเก๋าพวกปลาอะไรที่ใหญ่ๆ มันจะอยู่ตามซอกหินนะครับตรงนั้นแต่ว่าให้เงียบนะครับ
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่เรือของผู้อพยพนะคะ เรากำลังเดินทางออกไปที่เกาะค่ะ ที่หาดลกกำนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมชายหาดสันทนาการต่างๆ แล้วก็เก็บขยะด้วย เดี๋ยวจะไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยอาสาของเราจะทำความสะอาดหาดลกกำได้สะอาดขึ้นสักขนาดไหน
ไปทำอะไรครับ
ทำงานศิลปะครับ
ศิลปะ
ศิลปะที่ย่อยสลายไม่ได้
ได้อะไรมั่งครับตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกรองเท้าเศษโฟมเศษพลาสติกครับ
รู้สึกเป็นไงกับขยะครับ
เยอะมากๆครับคนไทยไม่น่าทิ้งขยะเลย ทำไมไม่ทิ้งหรือว่าแยกทิ้งให้มันเป็นที่ ทำไมต้องทิ้งแบบลงสิ่งแวดล้อมที่แบบเขาไม่สามารถ ที่จะทำลายมันได้หรือว่าย่อยสลายมันได้เพราะว่าขยะพวกนี้มันใช้เวลานานกว่าที่จะย่อยสลายได้ ก็คือมันต้องผ่านกระบวนการนะพี่ มันไม่สามารถสลายตัวมันเองได้
น่าเชื่อไหมว่ามันจะมีหลอดไฟอยู่
ไม่น่าเชื่อว่าจะมี
ไม่ใช่หลอดไฟอย่างเดียวนะคะแต่มีนีออนด้วย
ใช่หลอดไฟนีออน
แล้วเราเก็บขยะพวกนี้ไปทำอะไร
เอาไปตะลึงโลก เอาไปทิ้งในที่ที่ควรจะทิ้งค่ะ
คิดว่าตัวหลอดนีออนกับหลอดไฟนี่แหละ แล้วคือไม่เพียงแต่จะย่อยสลายยังเป็นอันตรายต่อทั้งสัตว์และสิ่งแวดล้อมรวมถึงมนุษย์ด้วยนะคะ
เป็นกระสอบนะคะ เท่าที่ดูมันเป็นกระสอบ ไม่แน่ใจว่ามีคนเอามาทิ้งหรือว่ามันจะโดนน้ำพัดมานะคะ เป็นกระสอบใหญ่ด้วย
เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
กะว่าจะเอาไปดีไซน์ไปเดี๋ยวนะคะ จะไปดีไซน์แล้วก็เป็นไอเดียจากขยะค่ะรอดูกันแล้วกัน
ขยะเนี่ยจริงๆแล้วมันหาง่ายฮะแต่มันอยู่ที่จิตสำนึกของคนที่มาเนี่ยคุณมาเที่ยวที่ ธรรมชาติเนี่ยเสร็จแล้วคุณน่าจะกลับเอาเขากลับไปด้วยไม่ได้ทิ้งไว้ที่ทะเล เดี๋ยวมันก็จะเป็นขยะต่อไปเรื่อยๆมันพวกนี้มันไม่สามารถที่จะละลายไปได้ไม่เหมือนต้นไม้ใช่ไหม จริงๆแล้วมันอยู่ที่จิตสำนึกของคนที่เอามาทิ้งด้วยเนี่ยว่าเสร็จแล้วคุณเอาเขามาเสร็จแล้วก็เอาเขากลับไปอ่ะมันไม่น่าจะ เกิดปัญหา ในภายภาคหน้าเนี่ย
ผ่านมา ผ่านไป หัวใจ ไม่เคยหยุดพัก เสาะหาเรื่อยมาความรัก แจ้งประจักษ์แล้วเลยพ้นไป <laughs> ครับ ที่ร้องเพลงนี้มานะครับเพราะว่าประติมากรรมของเราจะเสนอเกี่ยวกับเรื่องรอยอดีต ครับเข้าใจไหมครับว่าทำไมเราถึงใช้คำว่ารอยอดีตเราใช้สัญลักษณ์คือรอยเท้าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาเนี่ยมีรอยเท้าเด็กวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายผู้ใหญ่วัยชรานักกีฬาและบุคคลอาชีพต่างๆที่ผ่านเข้ามาในหาด แล้วก็ชายทะเลแห่งนี้นะครับ เมื่อผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเกิดขยะ เกิดขยะเกิดเป็นหลุมหลุมเราสื่อความหมายว่า แผลที่มันฝังลึกที่เราสร้างให้เกิดไว้กับธรรมชาติ เนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์เราสร้างไว้แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เป็นรอยเท้าที่เดินผ่านไป <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เหลือครับ เมื่อเรามาเที่ยวที่ไหนแล้วอยากให้พวกเรา ไม่ทิ้งอะไรไว้เก็บไว้แต่เพียงรูปถ่ายความทรงจำเศษขยะเอากลับบ้านไปเถอะครับ ขวดขายได้ <laughs> มันยังมีประโยชน์ดีกว่าเราทิ้งไว้ที่นี่ต้องให้คนอื่นมาเก็บต้องให้ คนละไม้คนละมือมาช่วยเก็บเนี่ย <laughs> บางทีมือของเรามันก็มีไม่พอนะครับ แต่ถ้าทุกคนมาแล้วทุกคนช่วยกันเนี่ยยังไงก็ ผมว่ามันจะทำให้โลกนี้ดีขึ้น
โอ้โหก็เห็นแล้วว่ามันก็ขยะมันก็เยอะมากครับ ก็ถ้าพวกเรามาช่วยร่วมแรงร่วมใจเนี่ยครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ชอบกิจกรรมไหนใช่ไหมครับ ที่จริงผมก็ ที่จริงก็ชอบทุกกิจกรรมที่ทำมาที่ได้ทำกันวันนี้นะฮะแต่ที่ชอบที่สุดก็คงที่เป็นที่หาดนี่แหละครับมันได้ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเล่นเกมหรือว่าเก็บขยะแล้วก็อธิบายเหตุผลเกี่ยวกับ สิ่งที่เรามาทำขยะให้เป็นรูปร่างจินตนาการของกลุ่มนั้นๆนะฮะ ก็สนุกฮะสนุกมาก
ขนาดวันนี้เราเก็บได้ขนาดนี้แล้วที่อื่นที่ มีคนเยอะๆล่ะ มันจะมากมายขนาดไหนแล้วถ้าเกิดทุกคนไม่ใส่ใจถึงสิ่งแวดล้อมทิ้งโดยที่ไม่ได้คิดถึงวันข้างหน้าโลกเราก็จะเต็มไปด้วยขยะอะค่ะ
ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ตัวเล็กๆคนหนึ่งเราก็มาช่วยร่วมที่จะสร้างสรรค์สังคมหรือว่าช่วยทำ ประโยชน์ให้กับ สิ่งแวดล้อมของเรานะคะได้แล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือ ทุกคน ที่มาในนี้ก็คือมาด้วยใจแล้วก็ มาด้วยความคิดที่เราจะมาช่วยกันร่วมที่จะสร้างธรรมชาตินะคะแล้วก็ขอฝากไว้ค่ะว่าให้ทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะแล้วโลกจะสดใส
เฮ้ย เสร็จแล้วค่ะภารกิจประจำวันนี้นะคะก็สนุกสนานกัน